สวัสดีครับทุกท่านเลฟที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาดูต้นสะระแหน่ที่เราตัดแต่งกิ่งไว้ในคลิปที่แล้ว หรือว่าเมื่อวานนี้นะครับ ในการตัดแต่งกิ่งต้นสะระแหน่ซึ่งต้นสะระแหน่เราปลูกไปนานแล้ว ต้นสะระแหน่อาจจะแก่ได้ และเมื่อเราปลูกไปนานแล้วนะครับ ยอดของต้นสะระแหน่อาจจะเล็กลงเรื่อยๆ และต้นสะระแหน่นะครับ ต้นจะแก่และทรุดโทรมไวนะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาบำรุงต้นสะระแหน่บำรุงด้วยปุ๋ยชนิดไหนนะครับ และใช้ปุ๋ยอะไรบ้าง ในการบำรุงต้นสะระแหน่ให้งามได้แบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ ต่อจากคลิปที่แล้ว หลังจากที่เราทำการตัดแต่งกิ่งต้นสะระแหน่หลังจากที่เราปลูกไปนานแล้วนะครับ เราจะทำการตัดแต่งกิ่งต้นสะระแหน่ตรงที่เป็นยอดแบบนี้นะครับ ออกออกเพื่ออะไรครับ เวลาเราปลูกต้นสะระแหน่ไปนานแล้วนะครับ ต้นสะระแหน่อาจจะแก่ได้ และยอดของต้นสะระแหน่อาจจะเล็กลงเรื่อยๆนะครับ เราจะมาดูวิธีการบำรุงต้นสะระแหน่โดยการใช้ปุ๋ย ซึ่งผมจะแนะนำในวันนี้นะครับ เราจะมาดูกันเลยครับ ทุกท่านเคยทำใช้ไหมครับสำหรับน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้นะครับ ถ้าทุกท่านทำไม่เป็นหรือว่าผสมไม่เป็นนะครับ ไปดูคลิปภายในช่องผมได้เลยครับ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้นะครับ มีประโยชน์กับต้นพืชมาก ถ้าทุกท่านนำมาลดลาดที่พืชทุกชนิดเลยนะครับ จะทำให้ต้นพืชเจริญเติบโตดี ติดดอกออกผลไวเลยนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับ เราจะมาใช้น้ำ อี เอ็ม ที่ขยายแล้ว น้ำ อี เอ็ม ที่ขยายแล้ว ช่วยในการบำรุงต้นสะระแหน่ได้อย่างไร น้ำ อี เอ็ม ที่ขยายแล้วนะครับ จะไปช่วยย่อยซากพืชซากสัตว์และทำให้ใต้ดินโป่งขึ้นนะครับทำให้ดินร่วนซุย รากของต้นสะระแหน่จะหาอาหารได้ดีขึ้นนั่นเองครับ และอีกหลายๆตัวนะครับ คือตัวนี้ครับ เครื่องดื่มชูกำลัง เครื่องดื่มชูกำลังในวันนี้นะครับ เราใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังจะมีวิตามินจำนวนมาก วิตามินจำนวนมากในเครื่องดื่มชูกำลังนี่เองครับ จะไปช่วยให้รากของต้นสะระแหน่งามไวช่วยเร่งรากนั่นเองครับ และเราจะมาใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ คือตัวนี้ครับ คือกะปิกะปิก็ช่วยเร่งราก และในกะปินะครับ จะมีธาตุอาหารจำนวนมากที่จำเป็นต่อต้นสะระแหน่และพืชทั่วไปนะครับ ปุ๋ยที่เราจะควรใช้อย่างมากเลยนะครับ คือมูลสัตว์ครับ มูลสัตว์ที่ผมจะแนะนำนะครับ คือเราจะต้องนำไปตากแห้งก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมูลวัว มูลสัตว์ทุกชนิด เราจะต้องนำไปตากแห้ง ก่อนจะนำมาทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชนะครับ และตัวสุดท้ายที่ผมจะแนะนำนะครับถ้าเราไม่มีปุ๋ยชีวภาพทุกชนิดนะครับเราใช้เป็นปุ๋ยเคมีแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับและในวันนี้ผมจะมาแนะนำสองตัวนี้นะครับคือเครื่องดื่มชูกำลังและกะปิในการเร่งรากของต้นสะระแหน่เมื่อเราตัดยอดของต้นสะระแหน่แล้วนะครับเราจะต้องบำรุงทางรากและเมื่อรากหาอาหารได้ดีขึ้นต้นสะระแหน่จะงามไวนั่นเองครับเดี๋ยวตามมาดูวิธีการใช้สองสิ่งนี้นะครับนำไปบำรุงต้นสะระแหน่หลังจากที่เราตัดยอดไปแล้วนะครับ ในการบำรุงต้นสะระแหน่นะครับเราจะใช้น้ำเป็นส่วนผสมครับ ในการใช้น้ำเปล่านะครับเราจะใช้ประมาณสิบลิตรนะครับเราจะมาทำหัวเชื้อก่อนครับ โดยเราจะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะครับประมาณหนึ่งฝาต่อน้ำสิบลิตรครับ แล้วนี่ครับกะปิกะปิจะช่วยเร่งรากของต้นพืชทุกชนิดเลยนะครับและในการบำรุงต้นสะระแหน่หลังจากการตัดยอดแล้วนะครับเราจะต้องใช้กะปิเลยครับ กะปิเราก็ใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแต่ว่าผมมีแค่นี้นะครับเราก็ใช้นิดหน่อยก็พอนะครับ แล้วเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะครับ และเมื่อเราคนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะครับเราจะเทรวมกับน้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้ในภาชนะกันเลยครับ แล้วเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะครับก่อนจะนำไปบำรุงต้นสะระแหน่ซึ่งเราตัดยอดไว้นะครับ การใช้ปุ๋ยสูตรนี้นะครับบำรุงต้นสะระแหน่นะครับเราจะนำมาลดรากตอนช่วงเช้าและใช้ทุกๆเจ็ดวันเลยนะครับเมื่อต้นสะระแหน่ได้ปุ๋ยสูตรนี้ไปแล้วนะครับอีกไม่นานต้นสะระแหน่ซึ่งเราตัดยอดออกแบบนี้นะครับจะแตกยอดอ่อนให้เราเห็นโดยไวเลยครับและคลิปนี้ทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับท่านจะได้รับประโยชน์จากสูตรปุ๋ยสูตรนี้นำมาบำรุงต้นสะระแหน่หลังจากที่เราตัดยอดไปแล้วนะครับเพื่อให้ต้นสะระแหน่ของเราแตกยอดไวขึ้นนั่นเองครับสำหรับปุ๋ยสูตรนี้นะครับเมื่อเราปลูกต้นสะระแหน่และกำลังงามแบบนี้นะครับหรือว่ากำลังเริ่มแตกยอดแบบนี้นะครับเราใช้ปุ๋ยสูตรนี้ได้เลยครับเพื่อบำรุงต้นสะระแหน่ให้งามไวนั่นเองครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมในการบำรุงต้นสะระแหน่เราใช้ปุ๋ยได้ทุกชนิดเลยนะครับแต่ถ้าเราไม่มีปุ๋ยชีวภาพนะครับเราใช้เป็นปุ๋ยเคมีก็ได้นะครับปุ๋ยเคมีเราจะต้องระมัดระวังหน่อยนะครับถ้าเราใส่มากเกินไปอาจจะทำให้ต้นสะระแหน่ของเราเฉาตายได้ครับ